คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าในวันที่มืดมนที่สุดของประวัติศาสตร์ชาติไทย มีใครบ้างที่กำลังต่อสู้อยู่ในเงามืด ย้อนกลับไปในวันที่ 8 ธันวาคม คริสตศักราช 1941 ทำกลางเสียงรองเท้าบูทของทหารญี่ปุ่นที่ดังก้องไปทั่วกรุงเทพ มีชายคนหนึ่งในเครื่องแบบนั้นที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความเสี่ยง ทุกการกระทำแฝงไว้ด้วยความลับที่หนักอึ้ง ความลับที่หากถูกเปิดโปงเมื่อใด ไม่เพียงแต่ชีวิตเขาจะหาไม่ แต่ชะตากรรมของประเทศไทยอาจพลิกผันไปตลอดกาล เขาเป็นใคร และเขากำลังทำอะไร นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ถูกกลบฝังไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เรื่องราวของขบวนการเสรีไทย เครือข่ายของวีรบุรุษเงาที่ลุกขึ้นสู่ในวันที่ชาติสิ้นหวังที่สุด พวกเขาคือใคร คือนักการเมือง ข้าราชการ หรือเป็นเพียงคนธรรมดาที่รักชาติยิ่งชีพ ในวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ตามตำรา แต่จะพาคุณดำดิ่งไปกับภารกิจเสี่ยงตายของพวกเขา พวกเขาสื่อสารกันอย่างไรภายใต้สายตาของตำรวจสันติบาลญี่ปุ่น พวกเขาต้องเสียสละอะไรบ้าง เพื่อแลกมากับคำว่าเอกราช และที่สำคัญที่สุด เมื่อสงครามจบลง เหตุใดวีรกรรมของพวกเขาจึงแทบจะเลือนหายไป มาร่วมกันค้นหาคำตอบของเหล่าวีรบุรุษที่ถูกลืมไปพร้อมๆกันครับ ในวันที่รัฐบาลของคุณยอมจำนนต่อผู้รุกราน คุณจะเลือกก้มหัวยอมรับชะตากรรม หรือจะลุกขึ้นสู้ในความมืด นี่คือทางเลือกที่ประเทศไทยต้องเผชิญในวันที่ 8 ธันวาคม 1941 เมื่อกองทัพญี่ปุ่นบุกเข้าประเทศ และรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงคราม ถูกบีบให้ลงนามในสนธิสัญญาพันธมิตร ทำกลางความสิ้นหวังของผู้คน แต่ใครจะรู้ว่าในวันเดียวกันที่ชาติเหมือนจะยอมจำนนนั่นเอง ประกายไฟแห่งการต่อต้านก็ได้ถูกจุดขึ้นอย่างเงียบๆแล้ว ชายผู้จุดประกายไฟนั้นคือ ปรีดี พนมยงค์ รองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เขาอ่านเกมขาดว่าการเดิมพันข้างญี่ปุ่น คือหนทางสู่หายนะ เขาเชื่อว่าฝ่ายสัมพันธมิตรจะชนะสงครามในที่สุด และประเทศไทยต้องหาทางเอาตัวรอด คำถามคือจะเริ่มจากตรงไหน และจะไว้ใจใครได้บ้าง ในเวลาที่สายลับญี่ปุ่นอยู่ทุกหนแห่ง ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้นี้ เริ่มต้นในห้องลับ กับการสนทนาที่ต้องระวังทุกคำพูด ปรีดีได้ทาบทามบุคคลที่เขาไว้ใจที่สุด สองคนแรกคือ ม.ราชวงศ์เสนี ปราโมชนักการทูตหนุ่มไฟแรง ผู้มีสายสัมพันธ์กับโลกตะวันตก และหลวงประดิษฐ์มนูธรรม ซึ่งก็คือท่านปรีดีเองในบรรดาศักดิ์ขุนนาง ผู้มีประสบการณ์ในการทำงานใต้ดิน นี่คือสามประสานแรกของขบวนการที่ใช้คำว่า เสรีไทย เป็นโค้ดรหัสลับแทนตัวตน แต่การต่อสู้ครั้งนี้ใหญ่เกินกว่าจะทำแค่ในประเทศ ปรีดีรู้ดีว่าพวกเขาต้องการการยอมรับและความช่วยเหลือจากโลกภายนอก ภารกิจที่เปรียบเสมือนการเดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง จึงถูกเป็นของมราชวงศ์เสนี ปราโมช เขาต้องลักลอบเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในปี 1942 เพื่อเป็นปากเสียงให้คนไทย และร้องขอการสนับสนุนจากฝ่ายสัมพันธมิตร การเดินทางที่ทุกย่างก้าวคือความเสี่ยง แต่เขาก็ทำสำเร็จ ในขณะเดียวกัน ในแผ่นดินไทย ภารกิจคู่ขนานก็ได้เริ่มต้นขึ้น กองกำลังติดอาวุธลับๆถูกจัดตั้งขึ้นในป่าลึกทั่วประเทศ โดยเฉพาะในภาคเหนือและอีสาน พวกเขาคือใคร คือชาวบ้าน คือนักศึกษา คือทหารนอกแถวที่รวมตัวกันฝึกอาวุธอย่างเงียบๆ รอคอยวันที่จะลุกขึ้นต่อต้าน แต่อาวุธที่อันตรายที่สุดของพวกเขาในตอนนั้น กลับไม่ใช่ปืนหรือระเบิด มันคืออะไรกันแน่ มันคือข้อมูลข่าวกรอง การล้วงความลับการเคลื่อนไหวของกองทัพญี่ปุ่น ในทุกตารางนิ้วของสยามประเทศ และส่งต่อให้ฝ่ายสัมพันธมิตร นี่คือสงครามเงาที่แท้จริง ที่ทุกข้อมูลที่ส่งออกไป อาจหมายถึงชัยชนะที่ใกล้เข้ามาอีกก้าวหนึ่ง เมื่อคุณตัดสินใจเข้าร่วมขบวนการ ชีวิตของคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ลองจินตนาการตามนะครับ ทุกย่างก้าวที่คุณเดิน ทุกคำที่คุณพูด อาจเป็นครั้งสุดท้าย นี่คือโลกของสมาชิกเสรีไทย โลกที่ต้องดำรงอยู่ท่ามกลางเครือข่ายสายลับ และผู้หวังดีต่อญี่ปุ่นที่อยู่ทุกหนทุกแห่ง ศัตรูไม่ได้มีแต่ในค่ายทหาร แต่อาจเป็นเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่คนที่คุณไว้วางใจ แล้วในสภาวะที่กำแพงมีหู ประตูมีตาเช่นนี้ พวกเขาทำงานกันอย่างไร พวกเขาต้องกลายเป็นนักรหัส และนักแสดงในคนเดียวกัน การสื่อสารคือเส้นเลือดหลัก แต่ก็เป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด จะส่งข่าวอย่างไรไม่ให้ถูกจับได้คำตอบคือความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดจากความจำเป็น ข้อความถูกแปลงเป็นรหัสมอร์สที่ซ่อนอยู่ในคลื่นวิทยุ ข่าวสารถูกพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ลับที่ส่งต่อกันมือต่อมือ หรือกระทั่งการส่งคนเดินทางข้ามแดนที่เต็มไปด้วยอันตรายเพื่อเป็นจดหมายมีชีวิต ทุกวันคือสวมหน้ากากเข้าหากัน สมาชิกเสรีไทยต้องเล่นละครตบตาศัตรูอย่างแนบเนียน บางคนแสร้งทำตัวเป็นข้าราชการผู้ภักดีต่อรัฐบาล ที่ร่วมมือกับญี่ปุ่น เพื่อล้วงความลับจากวงใน บางคนใช้ร้านค้าของตัวเองเป็นฉากบังหน้าสำหรับซ่อนตัวหรือส่งข่าว และหลายคนต้องกลมกลืนไปกับฝูงชน ในฐานะชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีพิษมีภัย แต่สงครามที่หนักหน่วงที่สุด อาจไม่ใช่สงครามกับศัตรูที่มองเห็น แต่เป็นสงครามประสาทที่กัดกินอยู่ภายใน คุณจะไว้ใจใครได้บ้าง เพื่อนร่วมขบวนการที่คุณเพิ่งพบหน้า อาจเป็นสายลับที่แฝงตัวเข้ามาก็ได้ คนไทยที่ยิ้มให้คุณ อาจพร้อมชี้เบาะแสให้กับเคมเปไต ตำรวจสันติบาลญี่ปุ่น ที่ขึ้นชื่อว่าความโหดร้ายได้ทุกเมื่อ ทรัพยากรทุกอย่างขาดแคลน ทั้งเงินทุน อาวุธ หรือแม้แต่ยารักษาโรค ทุกอย่างต้องอาศัยการลักลอบ และการบริจาคอย่างจำกัด การขยายกองกำลังจึงเป็นไปอย่างเชื่องช้า และเต็มไปด้วยอุปสรรค และเมื่อความผิดพลาดเกิดขึ้น ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงเหลือเกิน สมาชิกหลายคนถูกจับกุม เผชิญหน้ากับการทรมานที่ร่างกายแทบแหลกสลาย แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ แม้ความเจ็บปวดจะพรากชีวิตของพวกเขาไปในห้องขัง หรือค่ายกักกัน แต่ปากของพวกเขายังคงปิดสนิท ความลับของขบวนการจึงยังคงเป็นความลับต่อไป บุคคลอย่างหลวงประดิษฐ์มนูธรรม ที่คุมเครือข่ายในกรุงเทพ หรือพระยาศรีวิสารวาจา ผู้นำในภาคเหนือ คือตัวอย่างของคนที่ต้องใช้ชีวิตเช่นนี้ ทุกวันคือเดินบนเส้นด้ายที่ขึงอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย
ขบวนการเสรีไทยประสบความสำเร็จในการสร้างความสัมพันธ์กับฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ พวกเขาส่งข่าวกรองที่มีค่ามากมาย รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกองทัพญี่ปุ่นในประเทศไทย ในปี 1944 ม.ร.ว.เสนีย์ ปราโมชได้พบกับประธานาธิบดีรูสเวลต์และได้รับคำมั่นสัญญาว่าสหรัฐจะช่วยเหลือประเทศไทยหลังสงคราม การพบกันครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนขบวนการเสรีไทยอย่างเต็มที่ ขบวนการเสรีไทยทำงานร่วมกับ Office of Strategic Service หรือ OSS ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองที่ต่อมาได้กลายเป็น CIA พวกเขาได้รับอาวุธ การฝึกฝน และการสนับสนุนทางการเงินจาก OSS ขบวนการเสรีไทยส่งข่าวกรองที่มีค่ามากมายให้ฝ่ายสัมพันธมิตร รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกองทัพญี่ปุ่นในประเทศไทย สถานที่ตั้งของฐานทัพญี่ปุ่น แผนการโจมตีของญี่ปุ่น และข้อมูลเศรษฐกิจและการเมืองของญี่ปุ่นในประเทศไทย นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว ขบวนการเสรีไทยยังทำงานร่วมกับอังกฤษด้วย พวกเขาได้รับความช่วยเหลือจาก Special Operation Executive หรือ SOE ของอังกฤษ และได้จัดตั้งเครือข่ายข่าวกรองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความร่วมมือนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนข้อมูล แต่เป็นปฏิบัติการทางทหารที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและอันตราย ฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มปฏิบัติการส่งเจ้าหน้าที่ อาวุธยุทโธปกรณ์ และเครื่องมือสื่อสารทางวิทยุให้กับเสรีไทยในไทย โดยใช้วิธีกระโดดร่มลงในพื้นที่ห่างไกลที่ถูกกำหนดไว้เป็นรหัส ซึ่งมักจะเป็นช่วงเวลากลางคืนที่ปลอดทหารญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ OSS และ SOE ที่เข้ามาในประเทศได้ทำการฝึกฝนสมาชิกเสรีไทย ให้รู้จักการใช้อาวุธทันสมัย การวางแผนการรบแบบกองโจร การก่อวินาศกรรมขนาดย่อม เพื่อตัดกำลังบำรุงของญี่ปุ่น เช่นการระเบิดสะพาน หรือเส้นทางรถไฟ มีการจัดตั้งค่ายฝึกและฐานที่มั่นลับในพื้นที่ป่าเขาทั่วประเทศ เช่นที่จังหวัดสกลนคร แพร่ และชัยนาท เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการฝึกฝน รวบรวมกำลังพล และเป็นจุดรับการส่งกำลังบำรุงจากฝ่ายสัมพันธมิตร สมาชิกเสรีไทยทำหน้าที่เป็นผู้หาข่าวในพื้นที่ ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ OSS และ SOE วิเคราะห์ และส่งกลับไปยังกองบัญชาการใหญ่ การทำงานร่วมกันนี้ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตร ได้ข้อมูลที่แม่นยำสำหรับการวางแผนทิ้งระเบิดเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่นในไทย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้ในเดือนสิงหาคม 1945 ขบวนการเสรีไทยได้แสดงบทบาทสำคัญในการรักษาเอกราชของประเทศไทย พวกเขาได้ช่วยให้ประเทศไทยหลีกเลี่ยงการถูกยึดครองโดยฝ่ายสัมพันธมิตร หลังจากญี่ปุ่นยอมแพ้ รัฐบาลไทยได้ประกาศสงครามกับญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 สิงหาคม 1945 การประกาศนี้มีผลย้อนกลับไปถึงวันที่ 8 ธันวาคม 1941 ซึ่งเป็นวันที่ญี่ปุ่นบุกประเทศไทย การประกาศนี้ช่วยให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากฝ่ายสัมพันธมิตร ม.ร.ว.เสนีย์ ปราโมชได้เป็นนายกรัฐมนตรี และนำประเทศไทยเข้าสู่สหประชาชาติในปี 1946 การทำงานของขบวนการเสรีไทย ช่วยให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาชาติในฐานะประเทศที่ต่อต้านญี่ปุ่น หลังสงคราม ขบวนการเสรีไทยมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูประเทศ พวกเขาช่วยในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ และการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ขบวนการเสรีไทยช่วยให้ประเทศไทยรักษาเอกราชไว้ได้ ในขณะที่ประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคถูกยึดครองโดยฝ่ายสัมพันธมิตร พวกเขาแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ในปี 1946 ประเทศไทยได้เข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติ ซึ่งเป็นผลจากการทำงานของขบวนการเสรีไทย การเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติ ช่วยให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาชาติและมีบทบาทในเวทีโลก
ปรีดี พนมยงค์เป็นผู้นำหลักของกระบวนการเสรีไทย เขาใช้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในการปกปิดการทำงานของกระบวนการ และเป็นผู้วางแผนการทำงานทั้งหมด หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชเป็นตัวแทนของกระบวนการเสรีไทยในต่างประเทศ เขาเดินทางไปสหรัฐอเมริกาและอังกฤษเพื่อขอความช่วยเหลือ และเป็นผู้เจรจากับฝ่ายสัมพันธมิตร หลวงประดิษฐ์มนูธรรมทำงานในประเทศไทย เป็นผู้จัดตั้งเครือข่ายข่าวกรอง และกองกำลังติดอาวุธ พระยาศรีวิสารวาจา เป็นผู้นำกระบวนการเสรีไทยในภาคเหนือ เขาจัดตั้งเครือข่ายข่าวกรอง และกองกำลังติดอาวุธในภูมิภาคนี้ มีสมาชิกเสรีไทยอีกหลายคนที่ทำงานอย่างเงียบๆ แต่มีความสำคัญมาก พวกเขาเสี่ยงชีวิตทุกวันเพื่อส่งข้อมูลให้ฝ่ายสัมพันธมิตร และบางคนเสียชีวิตในการทำงาน เบื้องหลังความสำเร็จของเหล่าผู้นำคือพลังของคนธรรมดาที่ร่วมอุดมการณ์และเป็นเครือข่ายที่สำคัญอย่างยิ่ง คนหนุ่มสาวทั้งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คือกำลังสำคัญในการเป็นสายส่งสาร รับส่งข่าว และประสานงานอย่างลับๆ ด้วยความรู้ความสามารถและอุดมการณ์ที่แรงกล้า เครือข่ายพ่อค้าชาวจีนและชาวไทย ได้ให้การสนับสนุนด้านการเงิน และใช้ร้านค้าหรือโกดังสินค้าของตน เป็นสถานที่ซ่อนตัว ซ่อนอาวุธ หรือเป็นจุดนัดหมาย การเดินทางค้าขายของพวกเขายังเป็นฉากบังหน้าที่ดีเยี่ยมสำหรับการส่งข่าวสารข้ามจังหวัด ในอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือตำรวจในบางพื้นที่ที่รักชาติ ได้แอบให้ความช่วยเหลือกระบวนการเสรีไทยอย่างลับๆ โดยการทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เมื่อมีการเคลื่อนไหวของสมาชิก หรือแม้กระทั่งการให้ข้อมูลเท็จกับกองทัพญี่ปุ่น เพื่อถ่วงเวลา ชาวบ้านธรรมดาคือหูตาที่สำคัญที่สุด พวกเขาเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยให้กับฐานที่มั่นลับ คอยสังเกตการความเคลื่อนไหวของทหารญี่ปุ่น และจัดหาเสบียงอาหารให้กับสมาชิกเสรีไทยที่เคลื่อนไหวในป่า ความช่วยเหลือของพวกเขาเกิดจากความรักชาติอย่างแท้จริง โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน กระบวนการเสรีไทยได้ทิ้งมรดกสำคัญไว้ให้ประเทศไทย พวกเขาแสดงให้เห็นว่า ความกล้าหาญและความเสียสละของคนเพียงไม่กี่คน สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ เรื่องราวของเสรีไทยสอนให้เรารู้ว่า การรักษาเอกราชของชาติไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความกล้าหาญ ความเสียสละ และการทำงานอย่างหนัก แม้ว่ากระบวนการเสรีไทยจะทำงานอย่างลับๆ แต่พวกเขาสมควรได้รับการจดจำและให้เกียรติจากคนรุ่นหลัง พวกเขาเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงของชาติ การทำงานของกระบวนการเสรีไทยมีอิทธิพลต่อการเมืองไทยในยุคหลังสงคราม พวกเขาช่วยให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคประชาธิปไตย กระบวนการเสรีไทยเป็นตัวอย่างของความกล้าหาญและความเสียสละเพื่อชาติ พวกเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อรักษาเอกราชของประเทศไทยในยามสงคราม เรื่องราวของเสรีไทยสอนให้เรารู้ว่า ความกล้าหาญและความเสียสละของคนเพียงไม่กี่คน สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้ ถ้าเรื่องราวของเราทำให้คุณเพลิดเพลิน ก็กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกัน อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับ